မနက်ဖြန်တနေကုန်လုံးအင်္ကျီဖြူရောင်ဝတ်ပြီးတော့ရွှေသင်္ကန်းလက်ကပ်လို့ရတယ်
ที่วัดเจริญธรรม
ဒီနေရာကျလင်ထန်ဒီနေရာကျလင်ထန်ဆိုတဲ့နေရာအင်္ကျီဖြူရောင်ဝတ်ပြီးတော့ရွှေသင်္ကန်းလက်ကပ်လို့ရတယ်။
น้ำดื่มคิตตี้จากไหนครับพี่ตุ๊ก
จากคุณโป้ยนิพาพรนงนุชนะคะ ให้มาเป็นพันขวดเลยค่ะ
โอ
อนุโมทนาสาธุกับโป้ยนิพาพรนงนุชด้วยค่ะ
้ สาธุดีครับนี่ครับไม่ได้พูดเล่นครับ พันกว่าขวดจริงๆครับน้ำดื่มคิตตี้นะครับ โอ้โห ขอบคุณมากสาธุเลยนะครับ
ขณะนี้นะครับก็ เป็น ช่วงที่เราจะลงเฟกนะครับหรือน้ำยา ปิดทองนั่นเองครับนี่ครับลงที่ พระศกนะครับของ องค์สมมาสัมพุทธเจ้านะครับนี่ ครับจะลงไว้แล้วประมาณสัก15 นาทีเราก็จะต้องรีบทำการ ปิดทองเลยนะครับ <coughs> นี่ครับ นี่ฮะ ที่เป็นก้นหอยนี้นะฮะใช้ประมาณ 8 ถึง 10 แผ่นครับ นี่อันนี้ติดแล้วนะครับนี่
ต่อหนึ่งก้นนะพี่
ใช่ครับ
ต่อหนึ่งก้น
ใช่ครับ นี่ฮะนี่อันนี้ติดแล้วนะครับนะจากยอดบัวลงมาเลยนะครับ เป็นพระศก นะครับอันนี้ติดทองเรียบร้อยนะฮะ ต่างกันเลยนะครับกับที่ยังไม่ได้ติดนะครับที่เป็นสีธรรมดานะครับ นี่ครับ <coughs> ทั้งหมดนี่จะมีทั้งหมด108นะครับ ดังพุทธคุณ108นะครับขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เนี่ยตอนนี้พี่เปียกบ้านบึงนะครับ ขึ้นมาเองเลยนะฮะอายุไม่ใช่ปัญหานะพี่เปียกนะ อยู่ที่ศรัทธานะครับแล้วก็ พี่ต้นลาดพร้าวนะฮะนี่พี่ต้นมานี่กำลังหลักหนึ่งคนนะฮะ ไวมากเลยอันนี้พี่เปียกพี่ต้นมาช่วยกัน นี่ครับ จะลงเฟกก่อนนะฮะ เนี่ยก็จะเป็นแบบกดก้นหอย นะครับ อันนี้จากที่ยังไม่ได้ทาเป็นอย่างนี้พอทาน้ำยาปั๊บหลังจากขัดแล้วนะฮะแล้วพอปิดปุ๊บปัดเงาปุ๊บก็จะเป็น เงาแบบนี้เลยครับทองสวยอร่ามครับ นี่ครับ ตายเรืองเพชรรายงาน นี้เป็น ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตรงพระพักตร์นะครับ นี่ครับ นี่ ครับ ครับ นี่ ครับโอเค เป็นไงครับความรู้สึกไงบ้างครับคุณต้นครับ ดีครับ ปลื้มนะครับปลื้ม ของปิดกันสีนี้นะ เพราะว่าวันนี้เราจะติด พระศกให้ครบทั้งหมดนะครับ นี่ครับ ความสูงครับ จาก ข้างล่างถึงข้างบนก็8 เมตร 3นะครับ ด้านล่างที่ตัวเล็กๆนั่นนะครับผู้นำทีมงานครับคุณแก้วชาญวุฒินะครับ เช่นเคยครับต่ายเรืองเพชรรายงานอีกแล้วครับท่าน และตอนนี้นะครับถ่ายเสร็จแล้วเราก็จะนำกล้องลงลิฟต์นะครับเป็นลิฟต์หลวงพ่อนะครับ แกว่งหน่อยครับแกว่งหน่อยครับแกว่งลิฟต์มาหาผมหน่อยครับ อีกที ปลอบไม้ดีกว่าครับ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ต่ำหน่อยครับต่ำหน่อยครับ ต่ำนิดนึงครับต่ำนิดนึง นี่ครับ แล้วก็ข้างล่างก็ติดทองกันนะ <laughs> โอเคครับผม
ตอนนี้เรากำลังโป๊ส องค์พระนะครับ โป๊ทั้งองค์เพราะว่า เกือบทั้งองค์เพราะว่าองค์ท่านไม่เรียบเราจะโป๊ที่สำคัญคือพระพักตร์นะครับ กับตรงพระเพลาข้างหน้านะครับเพราะเป็นส่วนที่เด่นสุด แล้วก็พระหัตถ์นะครับพระหัตถ์ พระอุระ ตอนนี้สีโป๊10กระป๋องหมดไปแล้ว วันนี้ทำอะไรไม่ได้สำหรับงานโป๊นะครับแต่งานปิดทองยังมีอยู่ งานปิดทองยังมีอยู่ที่องค์พระโมคคัลลาครับเราปิดไปครึ่งองค์ฝั่งซ้ายนะครับ โมคคัลลาปิดทองเสร็จแล้วนะครับครึ่งองค์ฝั่งซ้ายกับพระหัตถ์คู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำต่อ
ขั้นอยู่เหมือนกัน ช่วงนี้ <laughs> วิ่งสูงใกล้
นี่
ไม่ขัดมือมันตาย
ที่เราติดเงินลง เรียบร้อยโอเค
สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับผมน้องแฟรงกี้เด็กซ่อมพระกันเลยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดเจริญธรรม
วันที่อะไร
วันนี้คือวันที่ 10 ตุลาคม ซึ่งข้างบนนั้นกำลังโป๊ะสีพระพักตร์นะครับ
โป้
โป๊ะสีพระพักตร์ส่วนผม
โป้
กำลังปิดแผ่นเงิน
ที่ไหน องค์อะไรเนี่ย หลวงพ่ออะไร
หลวงพ่อโสธรครับ
เอาที่สวยนะเอาที่สวย อ๋อ ถ้าใครดูได้ไง
ถ้าใครดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
นั่งสมาธิ
ข้างบนนี้ครับกำลังทำการโป๊สีที่องค์พระนะครับที่พระพักตร์นะครับ จากถ้าเราดูด้วยตาเนี่ยครับจะเรียบนะ
ครับ
แต่ถ้าเราหลับตาแล้วรูปเนี่ยเป็นไง
หลับตาแล้วลูกจะรู้ว่าเป็นคลื่น
เป็นคลื่น
อย่างเงี้ย
คลื่นนี่เล็กน้อยหรือปานกลาง
เป็นเล็กน้อยถึงปานกลางไม่ใช่ทะเล
เดี๋ยวนี้ต้องตอบขึ้นก่อน ขึ้นแล้วก็ที่ถามว่าแล้วเรือเล็ก
ฮะ
ต้องมุกว่าตอบว่าแล้วเรือเล็กล่ะก่อน
แล้วเรือเล็กล่ะ
ไม่ใช่พี่ต้องถามไงเอาใหม่นะ
เอาใหม่
ถ้าลูกเนี่ยถ้าหลับตาลูกจะเป็นไง
เป็นคลื่นครับ
ขึ้นเล็กน้อยขึ้นยังไงบ้าง
คลื่นเล็กน้อยถึงปานกลางเรือเล็กงด
เดี๋ยวนี้ พี่จะถามเองโก้คนละคณะดีกว่า
แล้วผมต้องตอบกันนะ
ก็ไม่ใช่ทะเลไม่ใช่ทะเลไง
อ๋อโอเค4 3 2
โอ้ ตลกตัวนี้ปั้นยากไหม ถ้าเราตอนแรกดูมันเหมือนเรียบไหม
เหมือนเรียบครับ
แต่ถ้าเอาไปรูปอะ
ถ้ามือลูกจะรู้ว่าเป็นคลื่นครับ
ขึ้นขนาดไหน
คลื่นเล็กน้อยถึงปานกลาง
แล้วพวกเรือเล็กอะ
ไม่ใช่ทะเล
ไม่ต้องเคลิ้มก่อน
อ๋อ
เรือเล็กโอ้โหตายเอ้ยมึง ไอ้เหี้ยมีหน้าปั้นไม่ขึ้นเนี่ย
ทำไมขึ้น
ต้องเคลิ้มก่อนว่าเรือเล็กคนก็ออกจากฝั่งเฮ้ยต้องเฮ้ยกัน
โอเค
ไม่เอาแล้วมุกนี้คนดูเบื่อแล้ว
ดูเบื่อแล้ว
เบื่อแล้ว
งานพี่เปียก
คนดูหรือคนถ่าย
ครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาโป๊สีองค์พระ ใช่ไหม
ครั้งแรก
แล้วเป็นไงบ้าง
โอ้โหก็
ไม่กลัวนะพี่ไม่กลัวใช่ไหม
ไม่กลัว
ขึ้นความสูงอย่างนี้สบายใช่ไหมนี่ดูผมที่ขนาด อยู่วันนี้ยังต้องเอามือจับแน่นเลยเนี่ย
นี่เท่ากับตึก3 ชั้นนะ
ใช่
พระองค์พระเนี่ย เห็นข้างล่างเนี่ยนึกว่าเล็กไม่เล็กนะ9
อ่า
เมตร
อ่า
แล้วก็สูง15 เมตร
อ่าเป็นไงล่ะ
เท่ากับตึก3 ชั้นน่ะ
เป็นไงล่ะ
โอ้โหสุดยอดยอดมาก
แต่ตายนี่ขึ้นมาแรกๆเหงื่อแตกพลั่ก สั่น ต้องนั่งสมาธิใช่ไหม
อย่าไปบอกเขาอย่าไปบอกเขา
แล้ว ก็สวดมนต์ภาวนาขอพร
แล้วก็ตั้งหลักก่อน
อ่า
อย่าไปบอกเขา
แต่เฮ้ยแต่ตายช่วยได้เยอะเลย
แล้วก็ขึ้นมา แล้วก็ต้องมาทำจิตทำใจอยู่ข้างบนก่อนแล้วก็
อ่า
โอ้ปรับอยู่นานกว่าจะขึ้นมาได้ขนาดนี้ แต่ก็ยังกลัวนะไม่ใช่ว่าไม่กลัวนะ
ธรรมดาอย่าประมาทเราอย่าประมาท
นี่ยังกลัวอยู่
ถ้าตามคงถ้าสามารถโป๊วันนี้องค์เต็มนะครับพรุ่งนี้จะขัด พรุ่งนี้วันเสาร์จะขัด อาทิตย์ถ้าเสร็จ พ่นสี
ครับ
รองพื้น วันจันทร์ปิดทองเย้
มีคลื่นเล็กน้อยถึงปานกลาง
แล้วเรือเล็กล่ะ
ลืมไปแล้ว
ไม่ใช่เรือเล็กคุณรถออกจากฝั่งเฮ้ย
คนงดออกจากฝั่ง
โอ้ไม่น่า เขาขนเข็นไม่ขึ้นอย่างนี้นี่เอง
จิตใจไม่ได้อยู่กับมุกกับเมิกแล้วหันทีก็ตาลายทีนะจะบอกให้
<laughs> อ๋อใช่ใช่
มัวจะให้เล่นมันไม่ได้นะ
นี่ครับดูความสูงนะครับนี่นี่นี่ นี่ว่าแล้วก็บอกตัวเองว่าอย่าประมาทนะครับ
สูงมากนะ
สูง
แต่ขึ้นมาก็เฉยๆนะ
เฉยๆมาก
อย่าไปคิด
ไม่ถ้าเราไม่หันไปนะถ้าอยู่อย่างเงี้ยคุยได้แต่ถ้าหันเงี้ยตาเราไปดูนู่นนะตาลายเลย
<laughs>
เนี่ยอันเนี้ยตาลาย
ไม่มีอะไร
พอตาลายปุ๊บเอาละ วิววิว
โอ้แต่กว่าจะโป๊ะโป๊ะโป๊ะมันก็เป็นคลื่นเนาะมันต้องขัดอ่ะ
น่าใช่ใช่ต้องขัดก่อนครับ
มันต้องขัดเพราะว่าถ้าโป๊หนาปุ๊บมันก็ โป๊หนาปุ๊บมันจะ
ไม่ถึงจะโป๊หนาโป๊บางต้องขัดอยู่ดี
ต้องขัด
ต้องขัดอยู่ดี
แต่โป๊หนามันยังไงก็ไม่เรียบ
อ่า
แต่เอามือลูบรู้จริงว่าเป็นคลื่นเล็กน้อยถึงปานกลาง
แล้วเรือเล็กอ่ะ
ควรงดออกจากฝั่ง
เออได้ละได้ละได้ละ
กว่าจะตั้งสติได้นี่หมดเทปไปแล้วนะ
อย่าสะดุ้งแรงเดี๋ยวตก โอเคครับเดี๋ยวเราจะให้ทั้งคู่นะครับภาวนาลงน้ำยาไป
วันหลังมาถ่ายทางนี้พี่เดี๋ยวให้ผมถ่ายนี้
เดี๋ยวขอทำใจขึ้นไปข้างบนก่อน
แสงเขียว ได้พี่ใจเย็นพี่ไม่ต้องรีบ
อันนี้กลุ่มคนชราบ้านบางแคครับก็กำลัง จับ กลุ่มกันปิดทองอยู่นะครับ ปิดหน้าอ๋อปิดหน้าปิดหน้า เป็นไงยาย ยายไหวไหมยาย
ไหวขอรับ
ตาเวียตา
ไหวขอรับ
สาธุไปนะนั่งสวดมนต์ไป บุญทั้งนั้น